ไม่มีใครชอบเป็นที่สองหรอกรู้ว่าชอบไหมที่สอง ไม่มีใครชอบเป็นที่สองนะต้องกลับมาแบบ เหมือนกับ ตืดหลวงกลับมาแล้วอ่ะ รอเล่น อยู่ห่างกันไม่ต้องรักมากๆนะครับรักเบาๆก็พอ ช่วยตบมือหน่อยครับอ่ะ 1 2 3 4.
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้นใส่ใจกัน เบาๆก็พอให้สองเรา ต้องทำอะไรในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรหากเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมมันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยเป็นไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังให้มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอ กับฉัน จะต้องเดินทางไป ก็คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ แลกกัน บางเวลาไม่เป็นไร บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นใจ ปล่อยเป็นไป